สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเดรสสั้นรวมผ้านะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อตไอทีค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคนะคะ ราคา 7,500 บาท น้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า 180-200 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆค่ะลูกค้าจ๋า 37-38 บาทนะคะ เป็นเดรสสั้นรวมผ้า
ค่ะ
ไม่เคยมีรีวิวนะ
ไม่เคยเลย
ไม่เคยนะเห็นพร้อมๆกัน
ใช่ค่ะ
มาเมื่อวานเป็นไปได้ ลูกค้าจ๋าเกือบ 200 รหัส เราอยากรีพร้อมกันทั้ง 200 รหัส
อยากไปพร้อมกันเลย
อยากไปพร้อมกัน
เลี้ยงไปเลย
เป็นเดรสสั้นรวมผ้าเหมาะมากลูกค้าจ๋าพ่อค้าแม่ค้าบางท่านนะไม่อยากใส่ยาวๆ อยากใส่พอดีพองามแล้วเป็นงานญี่ปุ่นขอคนไซส์มินิอีกแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
มินิจะน้ำจะอุ้ยน่ารักอะ
น่ารักมาก
น้ำอย่าไปใส่ภาพกับตัวเองแบบนั้นนะน้ำ
เหมาะกับหนูมากเลยอ่ะ เอา เอาข้าวกับแม่ก็ได้เอา
น่ารัก
อ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยสำหรับใครที่ชอบการเดทนะคะต้นทุน 37 บาทเท่านั้นนะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มจริงๆนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะคุ้มมากค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มกว่านี้ไม่มีราคา 7,500 บาท
ค่ะ
ไม่มั่นใจเมื่อสักครู่นี้มีใครทันบัมเบอร์หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าเมื่อสักครู่นี้มีใครทันบัมเบอร์หรือเปล่าคะลูกค้าจ๋าอะน้ำจ๋าเป็นรวมผ้าถามหาเนื้อผ้าจะน้ำจ๋า
ผ้ายืดมีมาคอตตอนมีมาค่ะลูกค้าจ๋าผ้าฝ้ายผ้าซิลผ้าสเปนเด็กนะคะลูกค้าจ๋าผ้ายีนเดนิมนะคะลูกค้าจ๋ามีมาหมดในนี้นะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าดูความสั้นนะลูกค้าจ๋าถามเป็นยาวๆไม่มีนะหมวดนี้ของเขาเป็นสั้นนะลูกค้าจ๋าหมวดนี้ของเขาเป็นสั้นสั้นประมาณนี้อันนี้คนสูง155เกือบ60แต่ถ้าเอาให้คนสูง170จะเป็นเสื้อตัวยาว
ใช่ค่ะ อ่ะ
เน้นย้ำนะลูกค้าจ๋าความยาวความสั้นของลูกค้าแต่ละท่านไม่เหมือนกันถ้าคนสูง180ใส่ค่ะน้ำค่ะก็จะบอกว่าเป็นเสื้อตัวยาวมันไม่ใช่เดรสสั้นเน้นย้ำมันไม่ใช่เดรสสั้นค่ะลูกค้าจ๋ามันเป็นเสื้อตัวยาวทางนี้ทางนั้นเราขอเป็นแบบนี้ได้ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าสูง180ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเดรสเป็นเสื้อตัวยาว
ค่ะ
น้ำค่ะถ้าไซส์ประมาณพี่เป็นเดรสสั้น
อ่ะ ใช่ค่ะ
พอดีพองามเน้นย้ำค่ะลูกค้าน้ำจ๋าเรื่องไซส์ค่ะ
เรื่องไซส์คะนะคะลูกค้าจ๋าส่วนใหญ่เน้นเป็น M นะ เป็น M ซะส่วนใหญ่นะคะลูกค้าจ๋าไซส์สาวญี่ปุ่นเลยนะคะ ทั่วๆไปสาวบ้านเรานะคะ
ใช่ค่ะคนญี่ปุ่นกับคนบ้านเราก็ไซส์เดียวกันนะคะน้ำได้แล้วค่ะ
อ่ะ ค่ะ เอาผ้ายืดสวย
ดำๆเรียบๆดำเรียบๆประมาณนี้ก็มีลายดงลายดอกลายจงลายจุดค่ะลูกค้าจ๋าสารพัดลาย 7,500 บาทนะ
ใช่ค่ะ สุดคุ้มมาก
แต่เรื่องใหม่พี่ว่ายอมแพ้เขาเถอะนะคะ
ค่ะ
เรื่องความใหม่ยอมแพ้เขาไปซะเถอะจ้าลูกค้าจ๋าเน้นย้ำนะพี่ว่าไซส์น้ำยังไม่เจอนะ
ค่ะ
เน้นย้ำเรื่องไซส์ M ใจเยอะๆซื้อเยอะลดเยอะนะ
ใช่ค่ะ
ยิ่งเป็นพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่ขายกลุ่มทำงานใส่เดรสตัวเดียวจบค่ะน้ำค่ะกลุ่มออฟฟิศกลุ่มราชการก็ถือว่าได้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจะซื้อเยอะลดเยอะซื้อ3กระสอบมีส่วนลดด้วย 1,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋าได้เป็นสมาชิกเลยหรือว่าใครที่สนใจเล่นเยอะขายเยอะค่ะลูกค้าจ๋าเน้นเยอะๆนะคะลูกค้าจ๋า10กระสอบค่ะซื้อ10กระสอบค่ะมีราคาส่งค่ะลูกค้าจ๋าลดทุกลูกไปเลยลดต่อกระสอบไปเลยต้นทุนลดลงไปอีกค่ะลูกค้าจ๋าอุ๊ยจาก 37 บาทก็ถูกแล้วนะ
ใช่ค่ะ คุ้มไปอีก
ลดลงไปอีกนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับราคาส่งนะคะนี่ของเอิร์ธค่ะ
อุ๊ยสวยอะ
สวยเนาะเป็นผ้ายีนเดนิมนะคะตัวนี้
เป็นเดนิมบางไหมคะ
ใช่ค่ะ
น้ำจ๋าอันนั้นเดนิมบาง
อ่ะ
เป็นซิลชีฟองแบบเบาบาง
เอาสวย
แขนกุดมีมาแขนยาวมีมาสายเดี่ยวมีมาคล้องคอมีมา
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นรวมๆสารพัดคอสารพัดแขนสารพัดรวมผ้า
ใช่ค่ะ
เน้นย้ำที่คุณภาพเกรดเอ ลูกค้าจ๋าได้ไปเลยในหมวดเดซันรวมผ้านะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าใครชอบงานสั้นๆเดรสสั้นๆนะคะลูกค้าจ๋าต้องหมวดนี้เลยสั้นทุกตัวค่ะลูกค้าจ๋าไม่มียาวนะคะอาจจะมียาวเป็นคลุมเข่าบ้างนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าสวยอ่ะอันนี้เป็นผ้ายืดนะคะมีปนมา
คุม เข่านี่หมายถึงว่าคนที่สูง150 160 นะลูกค้าค่ะสูงประมาณนี้นะลูกค้าค่ะโอ้พอดีเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นพี่ไซส์ประมาณพี่
พอดีนะ
ไซส์ประมาณคนรีวิวแทบทั้งหมดเลยนะลูกค้าจ๋าพี่ก็จะ L แล้วนะ L แล้วนะ XL ไปแล้วนะคะน้ำค่ะอ่ะเกาะอกก็มีค่ะลูกค้าจ๋าเป็นกระอกก็มีไซส์ดงไซส์เดียวก็มาลูกค้าจ๋าเน้นย้ำนะซื้อเยอะลดเยอะหรือว่าจะซื้อ
อันนี้เกาะอก ค่ะ ใช่ค่ะ
20,000 ก็ได้เอาง่ายๆก็3ลูกค่ะน้ำจ๋าน้ำพี่ได้อีกแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อ่ะสว
ดัดลูกซะด้วยเอาได้เลยเด้อตัวนี้แล้วไปค่ะสวัสดีลูกค้าไปแล้ว
ย <laughs> ไม่ได้ค่ะพี่แอลไม่ได้นะคะไม่ได้ค่ะวันนี้เลิศมากสวยเลยค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำขายได้ทุกตลาดนะคะลูกค้าจ๋าตลาดออนไลน์ตลาดนัดได้หมดค่ะลูกค้าจ๋า
ไม่ได้ได้ไหมคะ
Facebook IG นะคะได้หมดนะคะลูกค้าจ๋าต้นทุน37 บาทต่อตัวเท่านั้นนะคะ
ใช่ ค่ะคุ้มๆยั่วๆบางตัวนี่สามารถเอาไปอัพทำราคาได้เลย
คุ้มมาก ใช่ค่ะ
ออกงานก็มา ไปเที่ยวก็มี ไปตัดผมข้างๆร้านเราก็มา
ไม่แต่ผมก็ต้องใส่เดทใส่เดทเพราะว่าเราไม่อยากใส่กางเกง
ใส่เดท ใส่เดท
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
พาแบบว่าสนุกสนานไปเที่ยวก็ต้องเดทค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่เพราะเราขี้เกียจซักเสื้อผ้าเยอะนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ ไม่
ตัวเดียว
เราใส่หลายตัวแล้วไม่ใส่ตัวเดียว
<laughs> ใช่เราใส่ตัวเดียว
น้ำเอาใหม่แล้วไม่ได้ใส่ตัวเดียว
เราขี้เกียจซัก
ไม่อันนั้นน้ำเราจะสักมุกแล้ว
<laughs> อ่ะลูกค้าจ๋าแบบนี้ค่ะทรงแบบสไตล์คือพี่แอลทักตั้งแต่ต้นไลฟ์คือก็เลยไม่กล้าเอามาเทียบกับตัวเลยเพราะว่าถ้าเทียบกับตัวปุ๊บลูกค้าบอกอุ๊ยทำไมเสื้อตัวนี้เล็กจังลูกค้าจ๋ามันไม่ได้เล็กนะมันไซส์ S ไซส์ M นะแต่ตัวหนูใหญ่เฉยๆนะคะลูกค้าจ๋าเนี่ยค่ะไซส์
ค่ะ
M นะตัวนี้ไซส์ M นะคะ
ส่วนมากเน้นประมาณไซส์ M ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไซส์ M ของคนไทยทั่วๆไปนะคะอุ้ยน้ำตัวนี้เรียบร้อยมาก
ค่ะ
ป้าดูรอบแรกนึกว่าตัวละ 2,000 ดูผ่านแวบเดียวอ1,200ก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋าอายารอช้าแล้วแต่ตัวนะพ่อค้าแม่ค้าที่เอาเร็วๆน้ำจ๋าต้นทุนต่อชิ้นอันนี้ขอประมาณการนะ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
37-38 บาทนะลูกค้าค่ะขาย80ได้
ได้ค่ะ
ขาย69ได้
ได้ค่ะ
ขาย99ได้
ได้ค่ะ
บางตัวสวยๆลูกไม้ฉลงฉลุน่ารักน่ารักอะถึงฉันจะเป็นดำแต่ว่าฉันดำนี่ฉันนี่ตะกล่องเขาก็เบิ่งข่อยจ้า ฉันจะเป็นสีดำภาษาเหงือกบลงบาทหนึ่งแม่
<laughs>
น้ำค่ะดำลูกไม้
ค่ะอ่ะสวยเลิศ
สวยๆยั่วๆนะคะเปลี่ยนตะกร้องน้ำเปลี่ยนตะกร้อง
เปลี่ยนไม่ได้แล้วค่ะไม่มีแล้ว <laughs> อ่ะแบบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าใส่ดงใส่เดี่ยวมีมาหมดนะคะลูกค้าจ๋ามาทุกสายค่ะลูกค้าจ๋าอุ๊ยคอตอน
มาค่ะ อุ้ยฝั่งพี่
อุ๊ยคอตอน
ล้วนๆลูกไม้
อุ๊ยคอตอนอุ๊ยสวยอุ๊ยตัวนี้สวยไม่ฟังกันเลย
แขนพอกระเทิน
ไม่ฟังไม่ฟังกัน
ลูกไม้แขนพอกระเทินเสียหายเปื้อนดำชำรุดที่ต้องเอาไปซักเอาไปรีดมีบ้างนะคะลูกค้าจ๋า
ไม่ฟังกัน อุ๊ยตัวนี้ อุ๊ยสวย พี่แอล
5-15% ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะอุ้ยฉันสวยอ่ะ
อันนี้เป็นผ้าซิวนะคะลูกค้าจ๋าผ้าซิวสวยเลิศมาก
ตรงนี้พูดให้ตัวเองให้จบแล้วก็เพื่อจะไปตัวคนอื่นนะ
ลูกค้าจ๋า
เพื่อจะได้ไปแย่งพูดของตัวคนอื่นเขา
โอ้ อะลูกค้าจ๋าใครสนใจกระสอบนี้ CF ได้เลยได้ตามรีวิวทุกตัวค่ะลูกค้าจ๋าหยิบไปชิ้น2ชิ้นไม่มีแน่นอนนะคะหรือว่าใครที่อยากได้เป็นกระสอบใหม่ก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋าเรามีพร้อมจะส่งเลยนะคะอันนี้ Uniqlo ค่ะ
ใช่ ค่ะ แต่ความใหม่ก็ต้องยอมแพ้เขาเถอะนะลูกค้าจ๋าเขาใหม่จริงใหม่สะอาดค่ะลูกค้าจ๋าป้ายห้อยตรงแต่งมาเลยค่ะลูกค้าจ๋า เป็นสไตล์มือหนึ่งแบบนี้ก็มีมานะคะลูกค้าจ๋านี่เป็นมือหนึ่งนะเป็นสไตล์สายเดียวใส่เสื้อยืดข้างในค่ะน้ำจ๋า
ค่ะ
แล้วก็แบบว่าใส่ตัวนี้ด้านนอกก็ได้หรือไม่ใส่อะไรก็ได้แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะคะ
ใช่ค่ะได้หมดค่ะลูกค้าจ๋าถ้าเป็นพี่แอลได้หมดนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
สวยๆยั่วๆค่ะผ้ายืดนี้ก็ใส่สบายนะ ใส่สบายมากลูกค้าจ๋าใส่อยู่บ้านใส่เล่นใส่เที่ยวนะคะได้หมดหรือว่าจะเป็น
คือจะเป็นเนื้อผ้าอะไรก็ได้จ้ะน้ำจ้ะเพราะว่าเขาเป็นรวมนะลูกค้าจ๋าเป็นรวมผ้าแต่ว่าเน้นเป็นเดรสสั้นเน้นย้ำอีกรอบลูกค้าจ๋าเดรสสั้นลูกค้าบางท่านถ้าสูงเกินไปเราต้องว่าสูงเกินไปนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าลูกค้าสูงประมาณ170 180ค่ะลูกค้าอาจจะเป็นเสื้อตัวยาวนะถ้าสูงประมาณ150 160ค่ะลูกค้าจ๋าอาจจะเป็นเสื้ออาจจะเป็นเดรสสั้นก็ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความสูงของลูกค้าแต่ละท่านแต่ถ้า155เท่ากับคนรีวิวก็พอดีพองาม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนมากประมาณเข่าค่ะน้ำจ๋าส่วนมากประมาณเข่านะคะลูกค้าจ๋าคือไม่ได้ยาวนะเพราะว่าหมวดของเขาเป็นหมวดเดรสสั้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
น้ำค่ะน้ำข่มลงเลยค่ะน้ำค่ะ
สวยมากอุ้ยตัวนี้สวย ลูกค้าจ๋าอ่ะนี่ค่ะเป็นลูกไม้ข้างบนค่ะโอ้ข้างล่างเป็นลายดอกไม้ค่ะ
แป๊ดน้ำจ๋า
เลิศมากอุ้ยตัวนั้นสวยจัง
เลิศมากลายจุดค่ะลูกค้าจ๋าเพื่อไม่มีการเสียเวลาขอนับจุดนิดหนึ่งว่ามีกี่จุด
เหมือนคุณหนูเลย เหมือนว่าง
สวยมากค่ะใหม่สะอาดเลยค่ะลูกค้าจ๋าบางตัวนะลูกค้าจ๋าเอาไปซักดีๆรีด
เหมือนพี่เอ๋ว่าง ฝากนับตัวนี้เลย
ทำความสะอาดพี่ว่าได้299ยังได้นะ
อ่ะได้
ทางนี้นั้นก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดนะลูกค้าค่ะว่าเนื้อผ้าตลาดแบบนี้จะขายดียังไงนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจะได้หลากหลายตลาดนะบางหมวดลูกค้าสามารถแยกขายได้เลยตลาดบางที่วัยรุ่นเดินเยอะก็เอาอีก อย่างหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เป็นพวกงานผ้ายืดนะคะไปขายนะคะลูกค้าจ๋าถ้าบางหมวดขายให้สาวออฟฟิศอาจจะเป็นทรงประมาณนี้นะคะลูกค้าจ๋าขายสาวออฟฟิศได้เลยใช่ค่ะแล้วแต่พื้นที่
แล้วแต่พื้นที่นะคะเอาง่ายๆแต่ว่าเป็นรวมผ้ามีทุกเนื้อผ้าอยู่ในนี้แต่ชอบตรงที่คุณภาพเกรด A แล้วเอาไปเลยในราคา 7,500 บาทเท่านั้นซื้อเยอะลดเยอะก็ลูกค้าจะซื้อเยอะๆเราก็ลดเยอะซื้อเยอะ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 แล้วก็ลดเยอะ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 นะคะ
เชื่อแล้วค่ะพี่เอลค่ะ เชื่อแล้วว่าลดเยอะนะคะลูกค้าจ๋าพลาดไม่ได้นะคะ
สวยอ่ะ
ของเพิ่งลงมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยค่ะลูกค้าจ๋าเพิ่งลงมาเลยนะคะ
ใช่ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับงานไอทีของเราถ้าเรามีโอกาสเราจะรีวิวให้ลูกค้าเจอเรื่อยๆแต่บางรายการต้องขออภัยลูกค้านะลูกค้าจ๋าเพราะว่าบางรายการหมดแล้วก็มีจะน้ำจ๋าเหมือนเราไลฟ์สดนะคะ2วันสำลีอันก็หมดแล้วนะคะลูกค้าจ๋าบางรายการหมดแล้วก็มีนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าถามมาคือคืนมากนะคะ
ใช่ ค่ะ
อ่ะสวยๆเยอะๆอันนี้เรารีวิวให้ลูกค้าดูกันประมาณคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวที่เหลือถ้าใครรับกระสอบนี้เดี๋ยวไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ ค่ะอุ้ยด้านล่างพับมาแบบเป็นเรียบร้อยมากค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ
เป็นชั้นๆมาเลยอ่ะ เป็นชั้นๆเป็นตับๆมาเลยนะคะ เป็นชั้นๆเป็นตับๆมาเลยนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะน้ำ
ค่ะ
คือจะบอกว่าแขนไม่แขนยังไงก็มีมาหมดอ่ะอันนี้เราประมาณการส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะเป็นเดรสสั้นรวมผ้าเป็นงานญี่ปุ่นล็อตไอทีนะลูกค้าค่ะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา 7,500 บาทนะคะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า 180-200 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋า 37-38 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะจะเป็นทาง LINE Facebook นะคะเว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะขอติดตามหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ